สวัสดีครับ ผม Pudit อาสนมณี Certified OKR Professional ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel และ Facebook Page OKR in Action นี้ครับ หลายๆ องค์กรหลาย ๆ ธุรกิจที่ผมไปได้เป็นที่ปรึกษาก็พบว่ามีปัญหาเรื่องการบริหารสินค้าคงคลังหรือสต็อกที่ออกมาคล้าย ๆ กัน ไม่ขาดก็เกินนะฮะไม่ทีก็ล้นเกินไป หรือก็ขาดนะครับ แล้วก็มีความฉุกละหุกมีเรื่องสั่งด่วน ฝ่ายผลิตกำลังผลิตเอาไอไอตัวบรรจุภัณฑ์ packing material ไม่พอก็ต้องฝ่ายจัดซื้อต้องสั่งด่วนอีก พอสั่งเข้ามา บรรจุของ packing เสร็จจะส่งเข้าคลังคลังบอกโอ้ยพื้นที่ไม่พอขอฝากเอาไว้ก่อนนะครับ ที่ฝ่ายผลิตนะฮะ ไอตัวเลขมันก็เลยไม่ถูกรับเข้าคลัง เพราะนั้นในระบบไปดูสต็อกมันก็ ไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ ฝ่ายขายก็นึกว่าไม่มีของก็อาจจะไม่ได้ขายก็เสียโอกาสการขายเพราะสต็อกตัวเลขมันไม่ตรงกับของจริง ฝ่ายจัดส่งก็ไม่สามารถวางแผนจัดส่งได้ เพราะว่าถ้ามีออเดอร์เยอะก็ไปเร่งหารถเข้ามาอีกนะไม่ได้มองล่วงหน้ากัน วันนี้ก็คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ปัญหาและแก้อย่างเป็นระบบครับ ปรับปรุงกระบวนการวางแผนสินค้าคงคลังให้มีประสิทธิภาพ ด้วยเครื่องมือ OKR in Action ที่จะให้เห็นผลภายใน เก้าสิบ วันครับ เรามาดูกัน จากการที่เข้าไปเป็นที่ปรึกษาก็ต้องเริ่มแกะรอยครับ เก็บข้อมูลศึกษาปัญหาสัมภาษณ์นะฮะฝ่ายต่างๆ ว่ามีมีคิดวิธีการทำงานวิธีการวางแผนอย่างไร ก็จากภาพที่ได้กล่าวมาตะกี้นี้ก็จะ สรุปสาเหตุหลักๆของปัญหานะครับ ก็คืออันแรกเนี่ย ฝ่ายงานต่างๆ ขาดการวางแผนแบบบูรณาการกันนะฮะคือเอ่อต้องมีการวางแผนระหว่างฝ่ายผลิต ฝ่ายขาย ฝ่ายคลังสินค้าอาจจะต้องรวมจัดซื้อด้วย แล้วก็จัดส่งนะครับคลังด้วยนะครับ วางแผนร่วมกันให้เห็นภาพร่วมกันอย่างล่วงหน้านะฮะไม่ใช่วางกันเป็นเดือนต่อเดือน อย่างน้อยต้องเห็นล่วงหน้า สาม เดือน อันที่สอง ก็มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน เวลาถามฝ่ายผลิต คุณวางแผนผลิตอย่างไร จะตอบว่าก็มาจากแผนการขาย ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ตรง เพราะว่า ธุรกิจ trading ค้าซื้อมาขายไปก็ดี หรือผลิตสินค้าเพื่อขายเนี่ยส่วนใหญ่ นะครับเป็น trading เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะ make to stock คือสร้างสต็อกขึ้นมาแล้วขายของออกจากสต็อก ยกเว้นธุรกิจที่เป็นผลิตแล้วขายแบบ ตามออเดอร์ก็คือ make to order สั่งมาเท่าไหร่ฉันก็ผลิตเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นจะสั่งเครื่องบินโดยสาร สมมติจะต้องการสิบลำ เราไม่ได้สั่งแล้วได้ทันทีนะฮะ ก็ต้องรอนะครับ อาจจะเป็นปีด้วยซ้ำไป สมัยก่อนรถยนต์ก็ใช่ไหมครับ ไปโชว์รูมรถยนต์ หลายๆที่ที่ขายดี ก็ไม่ได้ไปถึงเดินแล้วได้ของทันทีนะฮะ ท่านต้องสั่งล่วงหน้า เขาก็เอาออเดอร์บวกกัน หลาย ๆ สาขาโชว์รูมหลายสาขาก็บวกกันแล้วไปอยู่ที่โรงงานนะครับ ก็ถึงผลิตตามปริมาณที่ลูกค้าสั่งนะฮะ ก็อันนี้คือเรียกว่า make to order นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสลับกันนะฮะ อีกอันนึงคือฝ่ายจัดซื้อก็ต้องทราบแผนการผลิต ถ้าถ้าแผนล่วงหน้าก็จะเตรียม packing material รองรับแผนล่วงหน้า แต่ที่ผ่านมาฝ่ายจัดซื้อก็มักจะซื้อตามสถิติเก่า คือเคยซื้อเท่าไหร่ก็มาเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็สั่ง มันอาจจะไม่สัมพันธ์กับแผนผลิต เพราะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นน้อยลง คลังก็ไม่ได้วางแผนพื้นที่ เพราะไม่ทราบว่าจะมีของผลิตส่งเข้ามาเท่าไหร่ จัดส่งก็ไม่รู้แผนการขาย ก็ไม่ได้เตรียมรถนะฮะก็มาหาหน้างาน เอาเวลามีออเดอร์เยอะอ้าวเอารถหาเข้ามาเร่งรีบไปหมด มันก็ชุลมุนเป็นเป็นลูกโซ่กันแบบนี้นะครับ นี่คือ สาเหตุที่เห็น เพราะฉะนั้นต้องเกิดจากการเอาวางการแก้ปัญหาก็ต้องมีการวางแผนแบบการร่วมกันนะครับลองมาดูครับในที่นี้ขอยกตัวอย่างแค่ฝ่ายขายฝ่ายผลิตแล้วก็ฝ่ายคลังนะครับ เพราะงั้นจัดซื้อหรือจัดส่งเข้ามาเดี๋ยวมันจะซับซ้อนนะฮะเอาให้ให้เห็นภาพเป็นแนวคิดก่อนนะครับ ก็จากการที่เข้าไปแกะติดตามแกะรอยดูตัวเลขนะครับ หน่วยขายเป็นตันนะฮะ อันนี้ก็ไปดูวิธีคิดก่อนอ้าวท่านมีวิธีการวางแผนผลิตอย่างไร ก็บอกว่าก็ล้อตามแผนการขาย ถ้าแผนการขายบอกร้อยหนึ่ง ก็จะผลิตที่ร้อยหนึ่งนะฮะตัวเลขสต็อก มีสองร้อย ต้นเดือน เข้ากับออกร้อยหนึ่งก็เหลือสองสิ้นเดือนร้อยสองร้อยก็เทียบอันนี้ทางทางลูกค้าไม่ได้ไม่ได้คำนวณ อันนี้ผมก็เลยเอาตัวเลขมาคำนวณเพื่อให้เห็น ก็คือระดับสต็อกต่อยอดขาย เอาสต็อกที่เหลือตั้งหารด้วยยอดขายเฉลี่ยสามเดือนนี้ฮะก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า เดือนถัดไปก็ยกยอดไปสองร้อย ขายหนึ่งร้อยยี่สิบผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ควรจะเหลือสองร้อยตามหลักการนี้ ยกยอดไปสองร้อย ขายตั้งขายหนึ่งร้อยสามสิบผลิตหนึ่งร้อยสามสิบก็ควรจะเหลือสองร้อยอันนี้คือ ที่คิดกัน นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูแค่ ขายกับผลิต ไม่ได้มาดูเรื่องแล้วไอ้ไอ้สินค้าคงคลังมันจะขึ้นลงยังไงนะฮะอันนี้เราทางฝ่ายผมเป็นคำนวณให้นะฮะเพื่อจะให้เห็นภาพนะครับปัญหาเราเริ่มเห็นละนะครับปัญหาตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ลองมาดูผลลัพธ์ครับ อันนี้คือแกะรอยวิธีคิดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะฮะก็ตัวเลขปรากฏว่าสต็อกก็ไม่ตรงกันแล้วครับ ต้นเดือนเนี่ย ในระบบบอกสองร้อยของจริงไปนับได้สองร้อยห้าสิบก็ไม่ตรงละ อ้าวแล้วผลการขายล่ะครับ วางแผนร้อยหนึ่งผลิตได้ขายได้เก้าสิบนี่ก็ไม่ตรงละ คาดเคลื่อนละ แผนผลิตเอ่อเอ่อ ผลิตบอก แผนร้อยหนึ่งแต่ผลการขายจริงแค่ ขายไปร้อยสิบนะฮะนี่ขายเอ่อผลิตเกินนะครับ ผลิตเกินไปแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ตรงกันอีกละสต็อกสิ้นเดือนก็เหลือสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็เกินละคาดว่าเหลือสองร้อยนี่เป็นสองร้อยเจ็ดสิบกลายเป็น สองจุดสี่เก้า เท่าของ ยอดขายเฉลี่ย เกือบ สองจุดห้า เท่าละ ยกยอดไป นะฮะก็แผนบอกจะขายหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้อ๋อสต็อกบวม ก็เลยมีการเร่งการขายกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วผลิตล่ะ เดิมวางไว้หนึ่งร้อยยี่สิบผลิตจริงแค่เก้าสิบอันนี้ลดลง นะฮะ ผลลัพธ์ก็คือเหลือสองร้อยยี่สิบเอาลดสต็อกลงก็เหลือสองเท่า พอเดือนถัดไปยกยอดไปสองร้อยยี่สิบ วางแผนจะลดสต็อกขายออกให้มากขึ้นหนึ่งร้อยสามสิบขายจริงได้แค่เก้าสิบห้า นะฮะ แผนผลิตบอกหนึ่งร้อยสามสิบ ผลิตเกินอีกแล้วเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสต็อกก็บวมกลับขึ้นมาใหม่เป็น สองจุดสี่ห้า เท่า นะครับ อันนี้คือวิธีคิดกับผลงานจริงนะฮะก็มีความคลาดเคลื่อนกันค่อนข้างสูงลองมาดูความคลาดเคลื่อนนะครับ แผนการขายนี่คลาดเคลื่อนลบสิบก็คือต่ำกว่าเป้า สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบเจ็ดก็เกินเป้า ลบยี่สิบเจ็ดนี่คือต่ำกว่าเป้าไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแผนการขายเพราะนั้นโดยภาพรวมก็คือเฉลี่ยที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวางแผนผลิต คลาดเคลื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ คลาดเคลื่อนต่ำไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คลาดเคลื่อนมากไป แปดเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสต็อกต่อยอดขายนะครับ คลาดเคลื่อน สามสิบห้า สิบ สามสิบแปด นะครับสามเดือนที่มกราคมกุมภามีนาภาพรวมคือ ยี่สิบหก นะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาอันนี้มาถ่วงน้ำหนักกันคำนวณออกมานะฮะก็คลาดเคลื่อนเฉลี่ยเนี่ยเราให้น้ำหนักตรงนี้สูงหน่อย อันนี้ลองลงมาลองมาก็คลาดเคลื่อนเฉลี่ยโดยรวมประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม เพราะนั้นก็มีการตั้งเป้าหมายใหม่เอ้เรา สิบแปด นี่สูงไปนะต้องการไม่เกิน สิบห้า สิบสี่ เพราะว่าเนื่องจากแผนแผนการขายเนี่ย ในการขายเนี่ยเป็นการ ต้องเจอกับปัจจัยภายนอกทั้งลูกค้าทั้งคู่แข่งนะเพราะฉะนั้นควบคุมยากก็เลยยอมรับความคลาดเคลื่อนที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องรักษาให้ได้ ส่วนแผนการผลิตเป็นการควบคุมปัจจัยภายในไม่ว่าเครื่องจักรคนนะครับหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆเป็นการควบคุมภายในก็ให้อยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งจาก สิบสี่ เหลือ เจ็ด อ่า ส่วนระดับสต็อกนะครับคลาดเคลื่อนให้ได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นผลมาจากขายกับผลิตถ้าขายกับผลิตตรงสต็อกก็ควรจะคลาดเคลื่อนน้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนโดยรวมเราก็ถ่วงน้ำหนักครับนะฮะอันนี้ให้น้ำหนักสูงหน่อย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง เพราะนั้นโดยรวมคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเป้าหมายก็คือลดจาก สิบแปด ให้เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนของการวางแผน นะครับหลังจากนั้น สิ่งที่ทางผมแนะนำก็คือว่า เอาตัวเลขนะครับมาใส่ในตารางก็มีการจัดอบรมก่อน วิธีการวางแผนการขายจะทำยังไงให้มันแม่นขึ้น ดูสถิติอะไรยังไงวิธีเครื่องมือที่จะใช้ยังไงดู ฝ่ายผลิตจะวางแผนยังไงนะครับพัฒนาการวางแผนอบรมกันใหม่ก็เอาตัวเลขมาตั้งใส่ในตารางนี้ครับ ยกยอดมาสองร้อยหกสิบห้านะฮะ นี่เป็นต้นเดือนเมษาแผนการขายก็วางล่วงหน้าครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบอันนี้เป็นฤดูขายละนะฮะ แผนการผลิตก็ต้องลดลงครับไม่ใช่เอาแผนขายเท่าไหร่ก็ผลิตเท่านั้นนะฮะก็มาลดลงเพราะว่าเพื่อจะลดสต็อกก็เหลือห้าสิบอันนี้คือขั้นต่ำ นะครับเพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดคันเครื่องจักรว่างงานแล้วคนว่างงาน เมษาก็จะพบว่ายอดขายเอ่อยอดสต็อกสิ้นเดือนจะเหลือสองร้อยสิบห้า ก็เป็น หนึ่งจุดแปดสี่ เท่าของยอดขายเฉลี่ยก็ยกยอดสองร้อยสิบห้าไปพฤษภา ขาย หนึ่งร้อยห้า ผลิตที่ หกสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของยอดขายเฉลี่ย อ่ะ อันนี้เริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้ว เดือนถัดไปก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยก็แผนขาย หนึ่งร้อยสิบ ผลิต หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เท่า สต็อกมี หนึ่งจุดห้า เท่าก็ตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายเรื่องของการลดความคลาดเคลื่อน ตามที่ปรากฏ ข้างล่างนี้ เราก็เอาเรื่องนี้ครับมาเขียนเป็น OKR นะฮะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจครับว่า OKR คืออะไร ยังไม่เคย ก็อธิบายง่ายๆนะครับว่า OKR ก็คือ Objective and Key Result นะครับ หมายถึงอะไร Objective ก็คือหมายถึงเป้าหมายนั่นเอง ก็เปรียบเป็นเสมือนหัวปลา Key Result ก็คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ มี เค อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ หรืออาจจะต้อง หก นะครับ ก็แล้วแต่กรณีประมาณ สามถึงห้า นะฮะ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ อธิบายง่ายๆ ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็ไปดูคลิปเก่าๆครับ เรื่อง OKR คืออะไรนะฮะใน YouTube OKR in Action นี้นะครับ เรามาดูครับการเขียน OKR in Action ให้เกิดผลลัพธ์ภายใน เก้าสิบ วัน เป้าหมายครับ Objective คือปรับปรุงกระบวนการวางแผน เพราะเรากำลังพูดถึงการปรับปรุงกระบวนการวางแผน นะฮะ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ลดความคลาดเคลื่อนของแผนสินค้าคงคลังลดลง ความคลาดเคลื่อนให้ลดลง ก็ต้องมีการปรับปรุงวิธีการทำงาน ก็คือกระบวนการวางแผนนั่นเอง ก็เขียน Key Result ขึ้นมา ก็มีการอบรมก่อนครับ วางแผนยอดแผนการขาย แล้วก็แผนการผลิต ก็ต้องมีการอบรมใหม่เพื่อให้เกิดวิธีใหม่ นะฮะ โดยตั้งเป้าผลลัพธ์ก็คือผู้อบรมต้องผ่านเกณฑ์คะแนน แปดสิบแปด เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ภายในวันที่ สิบห้า มกราคม หลังจากนั้นก็เอาตัวเลขที่เราวางแผนเนี่ยใส่เข้าไปตารางที่กล่าวมาก่อนหน้านี้นะฮะ ยอดขายยอดผลิตแผนเรื่องสต็อกล่วงหน้า สาม เดือน พอทุกๆ สิบห้า วันก็จะมาคุยกันครับ ประชุมติดตามสถานการณ์ทุก สิบห้า วัน เพื่ออะไรครับ เพื่อปรับส่วนต่าง อย่างน้อย ห้า ครั้งภายในไตรมาสที่สอง ประชุมก็มาดูขายต่างไหม ผลิตยอดต่างไหม สต็อกมันยังต่างไหม ก็ปรับปรับกันเพื่อจะให้ได้เป้าหมายลดความคลาดเคลื่อน เรียนรู้จากตรงนี้ครับ เค อาร์ ที่สามนะครับ เค อาร์ ก็คือลดคาดว่าจากการวางแผนรูปแบบใหม่ประชุมกันแล้ว การพยากรณ์ยอดขายต้องความคลาดเคลื่อนต้องลดลงจาก สิบแปด เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนพยากรณ์ยอดผลิตลดลงจาก สิบสี่ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความคลาดเคลื่อนการพยากรณ์ระดับสต็อกสิ้นเดือนนะครับ ต้องจาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสที่สอง แล้วเราดูภาพรวมความคลาดเคลื่อนภาพรวมก็เอา ความคลาดเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยมาตั้งใส่น้ำหนักแล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมาในภาพรวมเนี่ยจาก สิบแปด ให้เหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสที่สอง ซึ่งข้อนี้ก็คือการยืนยันเป็นตัววัดผลเรื่องของ ข้อนี้ Objective ลดความคลาดเคลื่อนของแผนสินค้าคงคลัง ก็จะเห็นผลได้ภายใน เก้าสิบ วันนะครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะพูดถึงคล้ายๆกันแต่เป็นเรื่องของสินค้าที่มีเยอะไม่ได้ขาย แต่สินค้าที่อยากจะขายเยอะ กลับไม่มีสต็อกนะครับ สินค้าที่มีเยอะ เอ้ย สินค้าที่มีสต็อกเยอะไม่ได้ขาย สินค้าที่อยากจะขายไม่มีสต็อกนะฮะ เพราะฉะนั้น จะใช้เครื่องมือ OKR in action ให้เห็นผลภายใน เก้าสิบ วันได้อย่างไรก็ติดตามคลิปหน้านะครับ ข่าวดีครับ ผมมีแบบประเมินจุดแข็งธุรกิจด้วยตัวเอง ให้ท่านไปประเมินตัวเองครับ สามารถประเมินได้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนะฮะ และข่าวดีกว่านั้นอีก แจกฟรี เรื่องเครื่องมือชื่อว่า BitScanner BitScan หก หนึ่งร้อย นะฮะ ท่านก็เอาไปเปิดแล้วก็ติ๊ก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 ใส่ข้อมูลเข้าไปประเมินตัวเองได้ ประเมินเรื่องอะไรบ้าง ทักษะผู้นำก็คือผู้บริหารและผู้จัดการ ทักษะของประสิทธิภาพฝ่ายขายทั้ง และการตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ประสิทธิภาพการจัดการภายใน ประสิทธิภาพการกระบวนการผลิตนะฮะ ถ้าสนใจต้องการก็สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ โอ เอ นี่ได้เลยครับ เราจะส่งให้ท่านทางอีเมลนะฮะ ข่าวดีอีกครับสำหรับ สิบ บริษัทแรกที่ไปทำแล้ว เกิดสนใจต้องการคำแนะนำเบื้องต้น เราก็ยินดีแนะนำให้ฟรี ให้คำแนะนำฟรี เอ๊ะเรามีจุดที่ต้องแก้ไขเรื่องนั้นเรื่องนี้ จะทำยังไงดีนะ เราแนะนำให้ฟรีครับ สิบ บริษัทแรกเท่านั้นนะครับ ผมมีหนังสือครับ Power SWOT Matrix กลยุทธ์ทำน้อยได้มาก เรียกว่า High Output Management ทำน้อยได้มากคืออะไร ก็คือการจัดลำดับความสำคัญ แล้วโฟกัสในเรื่องที่สำคัญ เราก็ได้ผลลัพธ์ที่แบบทวีคูณ โฟกัสเรื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญจะได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบทวีคูณ พอเรามีกลยุทธ์แล้วใช้เครื่องมือ Power SWOT Matrix นะฮะ เราก็จะมีเครื่องมือที่ตามมาอีกอันนึงคือการบริหารงานแบบทำน้อยได้มาก เรียกว่า High Output Management ก็คือ OKR นั่นเองนะฮะ วางแผนแบบทำน้อยได้มาก ก็ต้องทำงานแบบทำน้อยได้มาก หนังสือมีทั้ง กรณีของ Power SWOT Matrix มีทั้งพิมพ์เป็นกระดาษ และก็ พี ดี เอฟ e-book ก็ เก้าร้อย บาทนะฮะ ถ้าเป็นสีแดง OKR ก็ เก้าร้อย บาทเช่นกัน แต่เป็นมีเฉพาะ e-book เท่านั้นครับ ข่าวล่าสุดท่านสามารถเอา พี ดี เอฟ ไฟล์เนี่ย ใส่เข้าไปใน เอ ไอ นะครับ อย่าง ChatGPT เขาจะอ่านหนังสือนี่ให้ แล้วก็สรุปให้ท่านได้ หรือท่านก็อาจจะตั้งคำถามต่อว่า เอ๊ะ จากอ่านหนังสือ Power SWOT Matrix แล้ว ธุรกิจของท่านนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับ trading อะไรบางอย่าง หรือทำผลิตสินค้าขายอะไรบางอย่าง จากหนังสือเนี่ยจะเอามาประโยชน์ใช้ประโยชน์อะไรได้มั่ง ช่วยแนะนำหน่อย เขาจะปรื้ดให้มาได้เลย หรือเขียน OKR สำหรับบริษัทคุณจะมีแนวทางอะไรมั่ง ธุรกิจของท่านคืออย่างนี้อย่างนี้ อธิบายเข้าไปนะฮะ มันก็จะเอาเนื้อหาหนังสือนี้ประกบกับบริบทขององค์กรท่านได้ จะจะรับเฉพาะ พี ดี เอฟ ไฟล์เท่านั้น อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับ ChatGPT นะครับ ก็ สนใจก็ ไลน์ โอ เอ เช่นเดียวกันครับ คิว อาร์ Code สแกนมาได้เลยนะครับ เก้าร้อย บาทเท่านั้น พิมพ์สี่สีครับ โอ้ไม่ใช่ ทั้งหมดเป็นสี่สีครับนะฮะ แล้วก็พิมพ์สี่สี กรณี Power SWOT Matrix นะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องทางติดต่อกันนะครับ ถ้าติดต้องการสนใจติดต่อจัดอบรม หรือว่าต้องการเป็นต้องการคำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาก็ยินดีครับ ตามเบอร์ที่เห็นปรากฏนี้นะครับ ถ้าหากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สินค้าที่มีไม่ได้ขาย สินค้าที่จะขายก็ไม่มีจะแก้ไขด้วย OKR กันได้อย่างไร พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ